สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 20 เดือนมีนาคม 2566 นะครับ ตอนเย็นๆเกือบ 6 โมง วันนี้ผมพามาดูระบบน้ำ ระบบน้ำของผมก็ท่อตรงนี้ความลึกประมาณ 30 เมตรนะครับ ท่อ 6 แล้วก็ submerse 2 แรง ขึ้นมาก็บริหารจัดการโดย ทำแปลงอยู่ข้างบนแล้วก็อยู่ข้างล่างนะครับ สายนี้เป็นสายที่อยู่ข้างบนนะครับ ก็จะเห็นมาอย่างนี้ ด้านบนนะครับคำว่าด้านบนก็คือด้านที่ มีพื้นที่สูง ผมจัดการบริหารจัดการพื้นที่โดย แบ่งพื้นที่เป็น ต่างระดับนะครับ จากสูงไปกลางจากกลางไปต่ำจากต่ำแล้วก็ต่ำที่สุด พื้นที่ประมาณ 8 ไร่ก็มีความสูงต่ำอยู่ 3 ระดับเท่านั้นเองนะครับ ต่ำสุดข้างล่างก็จะเป็นนาพื้นที่ประมาณ 4 ไร่มันอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว วันนี้พามาดูระบบน้ำนะครับ ส่วนท่อถัดไปตรงโน้นก็จะลงข้างล่างโน้นเลยนะครับ ความดันเกือบ 200 เมตร ทำไมถึงไปได้นะครับ เพราะว่าจากที่สูงนะฮะท่านจะเห็นว่า submerse ของผมอยู่ที่สูง ระหว่างตรงนี้กับด้านล่างสุดห่างกันความสูงก็ต่างระดับกันเกือบ2 เมตรนะครับ ฉะนั้นดันไกลๆ ดูดขึ้นมาประมาณ 30 เมตร แล้วดันต่ออีก 200 เมตร ไม่มีปัญหานะครับ ใช้มาร่วม 2 เดือน โทษทีนะครับ ใช้มาร่วม 2 ปี วันนี้จะพามาดู ระบบน้ำนะครับ ว่า ผมบริหารจัดการระบบน้ำของผมอย่างไร ไปดูนะครับ ไม่มีสปริงเกอร์นะครับ อันนี้เป็นแพงกูล่า ด้านบนตรงนี้จะมีเป็นแปลงแพงกูล่าประมาณ 10 ล็อก ล็อกละ10 กว่าเมตรนะครับ 10 กว่าเมตรคูณ 10 กว่าเมตร แพงกูล่าตรงนี้ แปลงนี้นะครับ อายุประมาณ 20 วัน สวยงามมากเลยนะครับ ดูระบบน้ำผมเสร็จแล้ว ทำไมถึงไม่ใส่สปริงเกอร์นะครับ เป็นการลดต้นทุน อันนี้เป็นสไตล์ผมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็วางถัดไป ก็จะวางอยู่ไว้ประมาณอยู่ 4-5 จุดนะครับ ทำเป็นแปลงแล้วก็ไหลประมาณนี้นะครับ เพราะ ดันมาแล้วก็มี พื้นที่เปิดอยู่ตรงนี้ อยู่ประมาณ 3-4 จุดก็เปิดพร้อมกัน ความดันความแรงก็จะประมาณนี้ อาศัยว่าไหลสม่ำเสมอนะครับ ตอนเย็นๆ ดูเป็นแพงโกล่านะของคุณตาที่เป็นลูกค้าประจำ เหมาแปลงไว้นะครับ ของผมก็แล้วแต่จะเก็บเกี่ยวนะครับ แปลงละ 300 บาทตัด จบครั้งนี้ก็ถ้าจะตัดใหม่อย่างเนี้ยก็ต้อง จ่ายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วจะไปดู ท่อต่อไปนะครับว่า มันไหลกันยังไงให้ดูนะครับ ประมาณนี้ ระยะประมาณ10กว่าเมตรนะครับต่อ1ล็อกนะครับ พื้นที่ประมาณตรงนี้ประมาณ1ไร่ก็ แบ่งล็อก10ล็อกนะครับ ประมาณ30วันเศษๆก็จะ ล็อกหนึ่งก็จะจำหน่ายได้นะครับช่วงนี้ หญ้าไม่มีพอจำหน่ายนะครับมีคนจองเยอะแยะเลยแต่ไม่มีหญ้าที่จะขาย ท่านไหนที่ มองดูว่าเอ๊ะจะทำอะไรในพื้นที่ประมาณสัก1ไร่2ไร่3ไร่4ไร่แล้วแต่ การปลูกหญ้าแพงโกล่าหรือปลูกหญ้าอื่นๆเป็นคำตอบที่ตัวเลือกหนึ่งน่าสนใจนะครับ จะเห็น อันนี้ก็ไหลประมาณนี้นะครับถัดมา ประตูน้ำ เวลาปิดผมก็ง่ายๆนะครับ ฝาปิด อย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราถ้าแปลงนี้เรา พอแล้วผมก็จะปิดอย่างนี้ ปิดเลยนะครับเท่านี้เอง แต่ตอนนี้ยังไม่พอก็เปิดไว้ แปลงแพงโกล่าที่ท่านเห็นตรงนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับจองหมดแล้ว เมื่อกี้ก็มาจอง2ล็อกนะครับ600 บาท ลูกค้าประจำที่อยู่ที่นี่ไม่มีการต่อรองนะครับด้วยเหตุผลว่า มันได้เกินคุ้มนะครับ ถัดไปข้างบนก็จะเป็น แปลงของท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วนะครับ รองป้อม ปลูกหญ้ากินนี่บอมมาซ่านะตอนนี้ท่านก็กำลังดูแลสวนท่านอยู่ เกือบ6 โมงก็จะเจอกันในบรรยากาศอย่างนี้นะครับหลังจากแดดร่มลมตกเลิกงานมาแล้วก็ ผ่อนคลายอริยบทนะครับพักผ่อนจิตใจแต่ร่างกายได้ออกกำลังกาย ก็จะทำงานอยู่ประมาณนี้ เหลือจำหน่ายนะครับก็ตัดให้วัว แบ่งปัน แปลงถัดไปที่เห็นสูงๆอยู่ตรงนั้นนะครับมีลูกค้าจองแล้ว สิ้นเดือนเมษา 4-5 ล็อกตรงนั้นนะครับ จะเห็นว่าไม่เขียวแล้วนะครับ ความเขียวลดลง เพราะต้องการที่จะเอาไปเป็นท่อนพันธุ์ อายุก็ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับแปลงโน้น ก็ตั้งใจว่าประมาณสัก45 วันถึง50 วันถึงจะตัดได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ